พี่เลพี่เลมุนเห็นนั่นน่ะ พี่เลประกอบเอาเอาเอา พี่โล เอา พี่โลเขียนหน้า กับทักทายสบายดีพี่น้อง พบกันอีกแล้วกับสาวดาวเส้นเก้าเส้นเคยพี่น้องเอ้ย วันนี้นะสาวดาวลงทงลงท้ายได้ว่าสิไปหาการเครียดอีกว่ะบ่ได้ไปหลายมื้อแล้ววันนี้ก็เลยว่าสิไปลองเบิ่งนี่คือเก้ากับผู้คู่ใจ ว่าสิไปหาเลาะทงเลาะทาหาการกบการเครียดนี่แหละ จักสิได้หรือบ่ได้ดอกเดินก็แจ้งแน่ ไปลองไปลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะปะไปลุ้นน้ำกันว่าสิมานบ่ลุ้นแน่เลยวันนี้ มากับทีมงานเก่ามานี้ก็ได้ นี่ หลานสองคนแล้วก็น้อง สาวมากับสาวขันเบ้ากอบเบ้าย่านนี่แหละ ทีมงานเก่าพี่น้องเลย จากสีได้บ่เนี่ยเลิกละเดินแจ้งมันนี้นะ ฮะกลางเว้นพอคือว่าฮ้อนๆละมาลองเบิ่ง ต้องไปลุ้นน้ำกันว่าสิมานบ่เนี่ยเลิก หลายคนพลึก เก็บเห็ดน้อยปะ เห็ดใหญ่ชิโร่ ชิโร่อือเข็ดหน้าพี่น้อง เขียดโม่เขียดโม่นี่ เขียดหมูบางคนเอิญบ้านชุมเฮาน่ะเอิญเขียดหน้า เขียดอันเดียวกันนั่นละเราบ่คือเดียว เราบ่คือกัน
บ่ยืดเลยไป
เขียดกับบ่เยอะปะเลย
เนี่ย
นี่อันนี้เขียดน้อยอันนี้นะ เขียดน้อยเขียดใหญ่
เออมันยังละได้เฮ้ย
เขียดน้อยๆอันนี้ หมานอยู่บ่เด้มันนี้เนาะเดินกระแจ้งหมานบ่บ่ย่าน เขียดน้อยบ่ย่าน <laughs> วันนี้บ่กอบเด้เนาะหมานบ่เนาะบ่กอบเนาะ นะบ่กอบกะ ปกติมานั้นบ่กอบหมานได้ เพิ่นเห็นดูดู มื้อนี้ยังบ่เห็นได้บ่กอบยังบ่หมาน
นี่ จนโบเย็น มันลีอยู่ขุมนี่
ไปเชิญเลยตัวน้อยตัวนี้เนาะ
โตบ่ใหญ่บ่ได้เข็ดนะครับ
อ้าวนี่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  มาแล้วนี่นี่นี่ นี่
ปลาเกือบเหยียบ ของค่อยเนาะ
ขาข้ามนี่ นี่ มาแล้วมาแล้ว
โอ้มันลีได้เขียดน้อยกะ
อืมเนี่ยนะ เขียดน้อยเขียดน้อย
เป็นจังได้ผู้หาเขียดหน้า
อืม <laughs> น้อยก็น้อยแค่นี้
มันในคนง่าย
อืมมันยังบ่ทันตุยดิเดี๋ยวหน้าผู้เชื่อ
ว่าแถวพุ่นนะแถว
นี่เขียดน้อยนี่ บ่บางบ่อนมันก็ตุยอยู่
แถวทางหน้าเขาแล้วพวกตูน
อยู่ผู้อันปกตินะเฮาขึ้นทางเหนือทางหน้าลุงเสริม ตัวใหญ่เท่าใด มันน้อยๆปกตินะใหญ่ ในช่องโตอุ้ยตัวที่สามอยู่นี่นะ นี่ตัวที่สาม เขียดน้อย บ่แม่นเขียดใหญ่ นี่วันนี้คู่นี่หมานเขียดน้อยเนี่ยปกติหมานน่ะหมานเขียดหน้าเขียดใหญ่วันนี้หมานเขียดน้อย ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ บอกกอบหมานนี่แหละพี่น้อง นะคนเห็นเขียดหน้าใหญ่ คุบเลยบอกกอบ แน่คือเดี๋ยวว่าสิบ่หมานคือว่าเห็นแต่เขียดน้อยฉันเนาะหมานเนาะ นี่ หุ่นตัวบักใหญ่
นี่ซ้ำนี้ได้คุยตึง
บอกกอบหมานแล้วบัดนี้ หุ่น หมานแล้วตัวนึงพี่น้อง ไปไปกับโต้ อ้าวคู่นี้คู่หมานได้มาเมื่อเลยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวลุ้นเบิ่งมื้อนี้ว่ามันสิหมานซ้ำเลย นี่ แต่เก้านะแถวนี้เนี่ยมักมีเห็นปะ เห็นน้อยเห็นใหญ่ด้วยซะ เห็นปะ อืมบอกเก็บผักเนาะก่อนนี่เก็บอีกก่อนเด้อ <laughs> เก็บผักเนาะอยู่นี่เด้อก่อนนะเด้ พอได้โปเข็ดนี่ เข็ดก็บ่ได้แล้วมันนี่เสือ เก็บผักอีกก่อน เก็บผักเขาบ่ถือผ้าถือมีดเนาะ เก็บหญ้าแล้วบัดนี้ เก็บผักเนาะ นี่ นี่ อืมมีหลายอยู่ได้ พี่ข้างขั้นพี่ หันมาเก็บผักแล้วได้บัดนี้ได้
น่ะมันเขียดนะเพื่อนน้อยคนนี้นะ
ฮิโร่ อื
ตัวนั้นก็ย้อนนะตัวนั้น
ม ห้าวบ่เห็นเนาะ
นะคือหน้าสวน
เดินกระแจ้งได้อืม หมานเนาะประกอบ <laughs> ห้าวเราบ่เห็น
มันลีป่ะ
โอ้ยคักเลย
เออ ว่ามันบ่มี ประกอบเพิ่นเห็นนะตัวนี้ก็ เขียนน้อยนะ อืมตัวนี้ก็นั่งอยู่นี่นะ นี่นี่เออ เออมันก็มีอยู่เนาะเดินแจ้งเฮาบ่เห็นนะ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 กว่า นี่นี่ แค่น้อยนะ เบิ่งคักๆเลยถึงเห็น คือเฮามาแต่เก่าเลย
น่าคุยหน้าหน้าเว้นนะ
ชิโร่ โอ้ เป็นความมาเลย
ตัวใหญ่ได้เลย
ตัวใหญ่ปะเออหมานเนาะบกอบเนาะ บกอบคนหมานมาเมื่อเลิกก็เห็นนะ อืมเฮาน่ะบ่จะเห็นไปเลยได้เดินมันแจ้งเลย มันก็ลีแด้คือเว้าหั่นแหละ อืม แสดงว่าสาวบ่หมานมันนี่นะสาวดาว <laughs> บ่หมานซ้ำบกอบแลบกอบแล้วเห็นดุเลย ไปไปต่อบกอบไทยหมานน่ะยังก่อน ไอ้บ่คักๆแล้ววะยังบ่คักแล้วบ่เห็นบ่บกอบ นี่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  ลีลีลี เก็บ <laughs> บ่ใหญ่ได้ ไอ้น้อยอยู่ เอาอันนี้ได้ซะ อืมแค่น้อยนะ เพิ่นอยู่แบบนี้ นี่ เขียดน้อยเขียดน้อยนี่ตัวนี้ มาได้แค่น้อยประมาณแค่นี้ ก็ได้ไปแล้วไปแล้วม้วนแท่นั้นน่ะ
ได้เหรอ
ไปแล้วประกอบเอาเอาเอา ไปเลย เอา
ไปแล้ว
ไปเลยแค่น่ะ <laughs> ม้วนก็ได้กระโดดจิเลย เออ
ฮะแต่เห็นอยู่คุมหัวเลิกๆกันนะ
เอออยู่ขุมหันบ่
อืม กระโดดขึ้นมา
<laughs>
ไปบ่
เป็นแต่ม้วนก็ได้เฮ้ยกระเดี๋ยวแนวเลอ
นะมัน เห็นไหมเนี่ยกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ
เอออยู่ในขุมนี้ เออ เอาขุมนี้ ขุมมันนั้นได้เฮามาขุด กระปูขุดอันนั้นกลางเว้นนะ หลีอีกแล้วได้นี่ ก็ปั๊บ ตื่นแจ้งปันลีปันซนนี่มนางเบื้องเราบ่เห็น อยู่นะนี่เพิ่นอยู่นะอยู่ตามขุม ลีซนอยู่ได้ ไปไวก็บ่เห็นเพิ่นซ้ำ เพิ่นเห็นเฮาก่อนอี ยังหายตาก็บ่เห็นได้บัดนี้ เอาเฮล่ะ
คืออะไร
เอา
เอา
นะในมือนะในมือนะ
นี่นี่
เอาเอาเอา
นี่
เอาเอา
เยอะ
ตุบมาช้อยแล้วนี่เฮ็ดปะนี่
ไม่ละ
โอ้สองคนเอายังบ่จะทัน
โอ้เป็นเวทเลย
เอา เนี่ยอันหูนั่นนี่นั่นขุมอันนี้นะนะแล้วเขาคูดเนี่ยบ่ไปตะมี่
เอออยู่ในหูบ่
คือว่ามันบ่มีมันมันบ่คือมันบ่มีเฮ็ดนี่แหละซะมันมีได้เพิ่นออกเลยท้องพี่
ว่าหลีเฮ้ยเนาะโดดแจ้งเว้า คอยเห็นเฮาแล้วก็ไปหาเฮาหูเฮาคุมแล้ว
สุดมาสิ
สุดท้ายท้ายสุดแต่พี่น้องได้ซ้ำนี้แล้วเขียนให้ไปกันกันนะ บ่ได้ลงบ่ได้ลายมันบ่ได้มันนี้นะ เดินแจ้ง ก็ได้ซ้ำนี้แหละ บ่มานบ่ได้ไปเลย บ่ซ้ำตะเก้า ซ้ำนี้แหละพี่น้องให้วันนี้ก็ได้ บ่มีพี่เลยหลายขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ พบกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย